ถอนไอซ์ปรีชญาจากเพลิงพายุรีเมคลือหึ่งคนที่มาแทนคือเมปฏิดาผู้จัดป้ายแดงวิก3พระราม4ออกมาเปิดเผยผ่านทางสัมภาษณ์กับสื่อดังข่าวสดว่ามีการเปลี่ยนตัวนางเอกละครปมเสน่หาหรือเพลิงพายุรีเมคจากไอซ์ปรีชญาจริงหลังมีข่าวลือกระหึ่มเน็ตโดยสาเหตุเป็นเพราะปัญหาสุขภาพเหตุสาวไอซ์ต้องผ่าตัดรักษาอาการไส้ติ่งอักเสบและต้องพักฟื้นรักษาตัวพักใหญ่และกองละครได้เปิดกองถ่ายทำมาระยะหนึ่งแล้วจำเป็นต้องเร่งถ่ายทำต่อจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนางเอกซึ่งมีการพูดคุยตกลงกับสาวไอซ์รู้เรื่องและลงตัวแล้วด้านชาวเน็ตจากเว็บดังพันทิป .com ลือกันอื้ออึงคนที่ส้มหล่นเสียบแทนไอซ์อาจจะเป็นแพทริเซียกู้ดอย่างไรก็ตามรอติดตามความชัดเจนกันอีกทีจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ